คุณน้องคะขับรถพาไปเที่ยวเชียงคานค่ะ กำลังจะไป เช่าโรงแรมอยู่ นี่โรงแรมนอน3 คน ถ้า2 คน 1,200 นะคะ ถ้า3 คน 3 คนใน 1,600 เดี๋ยวป้าจะพาไปดู ถนนคนเดินตอนกลางคืน ป้าอยู่ชั้น2มีแต่อาหารค่ะ กินกันทั้งวันตั้งแต่มาเนี่ย คนไม่ค่อยมีเยอะนะ ไม่ใช่หน้างาน ถนนคนเดิน ทิตาน้องต่อยทิตาหน่อยคนขับรถ ยังใส่หมวกอยู่แล้วกลางคืนน่ะ บรรยากาศก็ขนาดนี้แหละค่ะ อุ๊ย ป้าอยู่ชั้นบนค่ะโรงแรมนะชั้น2ซื้อข้าวเหนียวมากินนี่กินทั้งวัน50 บาทได้นิดเดียว ป้าอยู่ด้านบนถนนคนเดินมีแต่อาหารค่ะ อาหารเต็มไปหมด น้องต่อยทิตา ดิสฟีน โอเคมีแต่อาหารค่ะ อาหารเยอะมากเลยมีทุก สถานที่ ไอ้ผัดไทยไอ้ อะไรนะที่นี่ที่ไหนนะเชียงคานน่ารักเพื่อนๆ
ป้าทำไมไม่ยืนตรงหน้าแล้วก็ มาโฆษณาให้เขาหน่อยมาเร็วแหม
อ้าวเหรอ
มา
อ๋อผัดไทยเชียงคานค่ะ
มาต้องมาชิม
น่ารักน่ารักมาต้องมาชิมนะคะ มีเกี๊ยวด้วยค่ะ เกี๊ยวหวานเกี๊ยวหวาน
เอาครับ
อ๋อเกี๊ยวหวาน
จ่ายเงินแล้ว
โอเคจ่ายแล้ว เกี๊ยวหวานเกี๊ยวหวานโอเค เบรา น้ำปั่นแตงโม น่ารักค่ะ ถนนคนเดินค่ะฝั่งนี้เป็นอาหาร ร้านขายอาหาร
ให้น้อยบอกอีกมันเอาให้ยังไง
ฝั่งนี้ ขายพวกหมวกเสื้อผ้าของ ฝาก Bilen kom. Vad vill du?
Vill du ha en mössa?
Nej. <laughs> เสื้อผ้าตัวละ100ไม่แพง ของฝาก คนไม่ค่อยมีค่ะ คนไม่ค่อยมีเดิน เอาเดินไปเลย <coughs> เดี๋ยวเดินตามโอ้นี่วิน ไว้ วินเบรา เชียงคานอุ้ยสวย ของฝากค่ะ ของฝากของฝาก นี่เรามาถึงแล้วเชียงคาน มาถึงแล้วค่ะเชียงคาน พูดตรงโน้นทำสวย ของกินก็มีเพียบๆค่ะ
Ja, där kan du få massage.
อ๋อ พอมีปู ปูทอด ของย่างอ๋อ โอ้ยไม่ถูกจัง50 บาท โอ้ ขายได้ไงอิ่มแล้วค่ะ โอ้ถูกมากเลย นี่ด้านล่างค่ะที่เราถ่ายเมื่อตอนเย็นนี่ โอ้น่านั่งมีความสุขนะ นั่งดื่มดิ้งมีความสุขนะ นี่ กลางคืนมองไม่เห็นอะไรแล้วค่ะ นี่เป็นแม่โขงนะคะ โอ้โหมีสถานที่ดีๆเขาบอกปลอดภัยไม่ต้องห่วง นี่เป็นด้านล่างนะ มีความสุขค่ะมีความสุข คุณน้องพามาเที่ยว คุณน้องต่อยพามาเที่ยวนะคะ ไอครีมแคนตาลูป
ไอติมจะเป็นกะทิครับผมส่วนนี้จะเป็นแคนตาลูปนะครับแคนตาลูปจะเป็นพันธุ์ไข่มุกครับผมหวานกรอบครับลูกเล็ก ก็แรกครับ
แม่ละ
ไปแค่ทูไอศครีม
ป้าอิ่มน่ะกินไม่ไหว
Otroligt.
อ๋อ หอมหอม
ไอติมนี่เราสดใหม่ทุกวันเลยครับเราลงใหม่ทุกวัน
ร้านไอครีมบาหยันนะคะ
ผมรับมา1 บาทนะครับขยะฝาทิ้งได้นะครับ
Ta korten.
ยอฮอตโกดวิโอ ไอติมบาหยันคันตาลูป ถูกถูกเพื่อนๆหอมด้วยนะ ดู ป้าลง YouTube นะลูก
ครับ
ขออนุญาต
ไอติมเราผลิตเองครับผมเราก็เลยขายถูกได้ครับ
อ๋อถูกถูกมากเลย
ใช่ครับ
ขายดีดีป้ามายืนตรงนี้ขาย ได้ตลอดเลย
ของที่ของอะไรเมืองเชียงคานครับผม
อ๋อ <laughs> เอาให้ถ่ายสองคนหน่อยเอาถ่ายสองคนหน่อย โอ้ยป้ากินไม่ไหวอ่ะอิ่ม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอไปรอที่รถเลยเดี๋ยวหาดูก่อน
อุ้ยดักแด้
ชิมได้นะคะ